คือบ้านจันบาทอยู่กสิน
แม่น
อืมแต่ว่าโทนี่บ่ฮู้หรอกแต่
แต่
นำเบิ่งในใจเราฮู้นะ
เบิ่งคลิป
ข้างหลังน่ะ มันมันอันนี้เนาะมันก็แอบซี่เพิ่นแล้วก็ลือพร้อม
อ่า
ซื้อที่ให้
ที่ดิน
เออ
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 ซื้อความที่ดิน
ซื้อพร้อม
แม่น
ที่แปลงนั้นอยู่หลังเฮือน
ที่ดิน
แม่น
หลังนั้น
อืม
โอ้ยเราก็ได้
ผู้
ผมเอาเว้ามาผมแปลให้
ผู้ใดก็ซื้อให้
ฮู้เบิ
รู้เจ้าของ
ความในใจ
ดได้หลายหยังวะ
FC เนาะ
จ้าอันนี้แม่ผิวเว้าเรื่องดีใจนำ
จ้า
น้ำลูก
ลูกเขยลูกสาวทางกาฬสินธุ์ FC หงหอม
จ้าแต่บ่เงินด้วยกาฬสินธุ์เด้อ
เอาอีแม่
แต่สมบัติน่ะ เขาโกงนี่ข้างหลังน่ะข้างหลังเฮือนเขาจะเอาอีก
บ่เออเออเออเอา
ให้เขาซื้อไปเบิดรถอ่ะ
บัดนี้ มื้อนี้กินข้าวกินน้ำไปนี่
กินแล้ว
กินแล้วจ้า
บ่
ใส่ที่ยายผิวไปหอดใส่ก่อน
หอดพูนมันก็
หอดข้างหลัง
อันนี้ก็มันเหลือแค่นี้ก็ติดหนี้ก็เลยอันนี้นะข้างคุณก็ราคาอี
อืมอืม
อ๋อ
เบิด
เอาเฮาบ่ไปเว้าถึงดอกอันนั้นบัดนี้ แต่ก่อนแม่ผิว
อืม
ก่อนซุมลูกเต้าน้อยๆนี่อยู่ไสก็
เราแสดงว่าเราที่ไหน
ได้ข่าวว่าอยู่อ่างทองหรือกรุงเทพ
บ่ลูกชายอยู่นี่แหละบัดก็เลยได้ผัวอยู่พูนสาว
ลูกชายอยู่อ่างทอง
เออ
ลูก
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแต่กี้ขายมาลัยมาหยังตั่วว่า
บ่แต่ก่อน
เออก็แต่ก่อน
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วแม่นบ่
ปัดโธ่เป็นเจ้าของกิจการตัวนี้
บัดก็เลย มาเฮ็ดงานเฮ็ดงานแล้วก็ท้องผัวก็ถิ้ม
อืม อืม
บ่เขาบ่แม่นบ่ว่าถิ้มเด้อจ้าเขามีมาใหม่
เออต่าง
อ๋อ
แยกแยกทางกันไป
แยกทางกัน
เออเราก็บัดทีนี้ยายผิวเฮ็ดอิหยังเกาะประกอบกิจการหยังแหน่ขายอาหาร ขายมาลัยนี่บ่
บ่เฮ็ดจั่งซี้แหละเป็นแม่บ้านปกติน่ะ
แม่บ้าน
น่าก็จำได้เหมือนกัน
เฮ็ดทุกอย่าง
อืม
ลูก
คือว่าแต่กี้คือว่าได้ข่าวนำพี่น้องป้องปายว่า เป็นคนล่ำซำมีฐานะเติบหนึ่งพู้นเดะแม่นบ่แม่
อือ หลายเติบอยู่
หลายเติบ
คุณดินถ้าพุ่นกับแม่นของเราได้
เด้อ
แม
ตรงไปหั
เขาลัก
่
นกับดิน
ขายเบิ ด
เขาขายของเราเบิด
อืม
นี่เขาก็ลัก
ก็เลยมาซื้อที่อยู่นี่เอาพอมาเลี้ยง
คนขายนี่คือไผ
ที่เราซื้อหอดพูน
อืม
เฮ็ดบุญแม่
บันกับ
แม่ตาย
อ๋อหมายถึงว่าทำบุญทำหยังเราก็ต้องมา
เออแล้วก็เฮ็ดบุญแม่เฮ็ดบุญ
แบ่ง
กินแล้วบ่
พ่อ บัดนี้เขาเขาข้อยก็เสียใจ
เออ
อืมเขาเอาอืมเออ
เอาเอาบ่ไปเว้าต่าวหา อยากอยากอยาก
เขาให้ก็ให้เอาไป
อยากรู้ว่า ตอนช่วงเฮ็ดมาลงมาลัยขายอยู่ทางใดเกาะอ่างทองหรืออยู่กรุงเทพ
บ่อยู่รัชดาดูดูซอย 41แม่จะฮู้บ่
รัชดาใช่บ่
เออรัชดากับกรุงเทพ
รัชดา
กรุงเทพบ่
แม่น
นี่นี่เห็นศาลแพ่งเขา เขาอันเดียวเขา เขา
ศาลแพ่ง
บ่ศาลแพ่งไหม
ศาลแพ่งเออ
สามแพร่ง
ศาลน่ะมันตัดสินน่ะแต่ก่อนอยู่ทางพูน
อ๋อ อยู่แถวพู้น
ศาลแพ่ง
ฮู้ได้
รัชดา
แม่นพหลโยธินกไทยจ้า
พหลโยธินพู้นน่ะอือรู้รู้รู้เลาอยู่ไปอยู่โดนอยู่จักปีประมาณแต่ลูกยังน้อยบ่
โอ้ยแม่
แต่ก่อน แต่มื้อนี้วันได้เกิดเนาะ
อืม
เออโอ้คนลุกโอ้ยแม่ละลงมาโอ้ยแม่ละลงมาเออโอ้
ขนลุก เออเออเออเอาเอา
แม่ละลงมา
ขนลุกอิหยัง
ขนลุกแล้วว่าฮอดความเก่าความหลังเรา
อืม
ยินดีดีใจนำแม่นบ่ลูกมาเฮ็ดมาสร้างให้
แม่นลูกเขย
อืม อืม
ลูกสาว
ลูกเคยซื้อหยังเกาะ
หึ
ลูกเคยซื้อหยังเกาะลูกเคย
คือบ้าแต่ว่า
อืมแบบว่ามี
เบียบ่
แต่ถ้าแต่
อืม
ว่า
บ้านนี้เขาเจ้าเอิ้นเธอกี่เนาะอาจารย์บาทเบิดนะ
เขาเมืองคลิปเนาะ
คอยดีใจด้วยจ้า
ดีใจเนาะ
จ้า
ว่า
อันนั้นบ่สร้างเดี่ยวสร้างหยังบ่
เขาเจ้าเอิ้นอาจารย์บาทเบิด
บ่โอ้คนดัง
เขาเจ้าเมืองคลิป
บ่ครับ
เขาเจ้าเอิ้นอาจารย์บาทว่าอาจารย์บาท
อืม เอาบัดนี้มื้อแลงกลับมานอนในนี่เนาะ
พันดีจ้ะ
อืม ไปฝันฝันเอาไป FC หาเพิ่นสิสิ้นเดือนแล้วหาเพิ่น
บ่มัน มันก็เลยออกสองสามเด็ก
สองสาม
บ้านเลขที่เท่าใดก่อนเนี่ย
ปฏิหา
ห้า
บ้านที่ที่ห้า
หมู่หก
คือว่าแม่นแท้อะ
คือว่ามีตัวดีบ่ได้ตัวดีบ่ฝาก FC ได้เพียง
ถ้าเบิ่งเด้อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อืม
อะไร
เอาตัวไหน
แม่ละลงมาแม่ละลงมา
ตัวไหนบอกเพิ่นแหน่เพิ่น
กินเลยลูก
แม่นตัวเนาะหาได้มาเฮ็ดบุญนำกันอีก
กินเลย
แม่น
หาหมานตึบนี่ผมก็หาได้มาฉาบให้เนาะ
แกะกิน
บ่แม่นบอกแต่คนอื่นถือบัดหมู่เพิ่นมาใกล้ๆก็บอกเพิ่นในว่าค่ะเพิ่นได้โชคได้ลาภนำ
อันนี้ป้าทำให้
เออ
เนาะ
อัน
คือว่าเที่ยวก่อนได้37
ยาอันข่อยฝันเนี่ยเขามาเทมาเทท่อข่อยแหม
เออ
บันเขาว่ามีคนหญิงคนหนึ่งเอาเทมาท่อเฮือนข่อยคนนอนเป็นคนแรกข่อย
อืม
ประมาณตีห้า
อืม
อันบันนี้ข่อยบอกว่าตั้งแต่สามบ้องสามจนนอดเลขศูนย์
ตั้งแต่เลข3ฮอดเลข0
แม่นมันออกมันออกหวยลาว
เลขสามหกเลขศูนย์มันก็สามศูนย์บอก
30ว่ะ
ตองสามตองสามจ้า
ตอง3
สองสาม
มันออกสองสาม
โอ้23
อย่าลืมเด้อ
อืม
วันนี้ตัวไหน
ศูนย์ศูนย์เลยจ้าบ่อย่าซื้อหลายเลยจ้า
ตัวไหนเกาะ
บ่ซื้อหลาย23บ่
ต่อ
23
บ่แม่นออกวังหันหวยลาว
หมอสิเอานี่นี่นี่มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้ล่ะมื้อนี้ล่ะวันพุธเด้อมื้อนี้
ตัวใดมือเนี่ย
มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้แหม
มือนี้ตัวใด
มื้อใดตัวไหน
เพื่อน
อายะนินนท์
โอ้เราสิเบิ่งลายมือให้เอาเป็นจั่งใดแม่เบิ่งให้ลูกเต้าแหน่ลายมือ
โอ้แล้วเบิ่งลายมือให้
เกิดหยังขึ้นเมื่อยายผิวเบิ่งลายมือให้เบิ่งข้างซ้ายหรือข้างขวา
ทางซ้ายเด้
ขวาเด้อนี่
ของผัว
นี่ขวานี่สิขวาคือซ้ายสิเบิ่งเอา
โอ้ยเนาะ เจ้าไม่ลูกเลยนี่
มีตัวเนาะ
สามคนพูน
บ่
อื้อ
ว่าเราไปหลายแท้แม่
ใครอยู่ว่าทวงลูกสามคนถ้าทวงเมียสามคนนี่เป็นเรื่อง
อย่าลืมเด้ออันนี้
ครับ อืม
โอ้ยเป็นจังไดเนาะ
เออๆเอาเบิ่ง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 
เอ้ยเบิ่งขีดมันหยังนี่
บาดที่นี่เนา
บ่
อืมเบิ่งเลขกับ
ะ
เบิ่งลายมือแหม
หือบารมี
อืม
บารมีเจ้าดีเนาะจ้า
ครับครับ
จ้า
มีเมียดีบ่
ครับ
อืม
เป็นใดเบิ่งการเงินการค้ำการทองกันน่ะมันเป็นตาไหลมาเทมาบ่
ไหลที่มาตัวลูกยางได้แม่เรายังดีนี่
ฮะ
โอ้วัดทางเรากูกันดีเนาะ
วาสนาดี
อืม
เออ
ดีจั่งใดเนาะบัดนี้แม่เอาเบิ่ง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 ข้างซ้ายรึข้างขวา
หนาสูง
ขวาเด้นี่ แม่ว่าเบิ่งซ้าย
ใกล้มันเพราะมันยังถ่ายโอ้เนาะ
อืม
โอ้ยิงซ้ายซ้ายขวาโอ๊ยเรามีสูตรอยู่เดะ
ว่าตาแลดีเนาะ
แม่น
วาวาสนาเป็นจั่งใด
เออ อุ้ยถือถือเงินตาประกรณ์คนละสิบสองบาท
ฮะ
หยังเกาะ
ถือเงินมาเกิดสิบสองบาท
ถือเงินบ่เกิน12บาท
บ่ตาประกรณ์
ชาติปางก่อน
ศาสตร์ก่อน
เออ
อืม
สิบสองบาททั้งคู่เลย
เออ 12บาทนี่มันเป็นจั่งใดบัดเอาเอาเว้าถึงเงินปางก่อน12
มันดีไหม
แต่ก่อนเงิน
บาทคือ
แม่นตาประกรณ์
สิบสองบาท
มันถือว่าหลายบ่มันจั่งใดปางก่อนนี่
มันหลายแล้วสิบสองบาท
ตั่ว เออ
อืม
ว่าตาแม่ดีเนาะ
ครับวาสนาดี
จ้ะ
เอา
โอ้ยมันลาไปแล้ว
โอ๊ยครับ ขอบคุณอีแม่หลาย
ดวงดี
เออ เอา ถือว่าได้มาฮอดมาถึง นี่เพิ่นเบิ่งลายมือให้
ไม่เป็นไรลูกเล่นด้วยกัน
ให้ผิวดูให้แล้ว
ถ้าไม่เล่นด้วยกัน ไม่เป็นไร ค่อยทำใหม่
นะครับ <coughs> เอาขอบคุณพี่น้อง FC ที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณที่มา
ค่ะ
<coughs> support
คนเด้อ
เอากูจะมีเงินพ่อบาทบ่เนี่ยแน่มึงมึง
มาให้ มาดูแลสร้างบ้านสร้างช่องให้น้องเบียร์ให้แม่ผิวในมื้อนี้ครับอะพี่บรรยากาศเพิ่นยินดีกับเพิ่น
อย่าลืมเด้อศูนย์ศูนย์แน่
ศูนย์ศูนย์
00มื้อนี้บ่
บออันนี้ไหม
ลาว
อันนี้ติดตามศูนย์ศูนย์นะเด้อ
7300เอาเอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เจอกันคลิปหน้าครับ เอา
FC ทุกคนเด้อฝันัดีเนาะ
คร บ ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ
คร
FC ทุกคนนะ
ปิดคลิปไปพร้อม
ั
จ๊ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
บสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอา เอา.